ฟังวิทยุ มก.แล้วได้ความรู้
ทั้งเรื่องการเกษตร เรื่องสุขภาพ อยากฮื้อหมู่เฮาชาวเหนือ
ฟังกันนักๆเจ้า
กะมีทุกเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตร
วัฒนธรรมท้องถิ่น มาร่วมกันร่วมมือพัฒนา
การเกษตรไทยเด้อพี่น้องเด้อ
รายการดีมีสาระ
พัฒนาเราชาวเกษตรได้
รายการฝันดีคนใต้ชอบจัง
พวกเราเป็นแฟนตัวจริงของสถานีวิทยุมก ฟังแล้วได้ความรู้ได้เพื่อนทางอากาศด้วยค่ะ
เรารักวิทยุมกนะคะ
สถานีวิทยุมก สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะ เรามุ่งมั่นให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
กินอาหารฮ้อน ใจ๊จ๊อนส่วนตั๋ว ล้างมือด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างทางสังคม และสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ จะทำให้ต้านห่างไกลโรคโควิด สิบเก้า ได้ ตั้งกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชน ช่วงสุขภาพ หูตันโควิด สิบเก้า เจ้า ขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วง สุขภาพ หูตันโควิด สิบเก้า พบกับข่าวสารความรู้จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลก หูก่อน หูตัน ป้องกันได้เจ้า สามสองมกราคมของกู้ปี เป็นวันครบรอบการก่อตั้ง สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จัดขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเช้า แปดนาฬิกาสามสิบนาที ขอเชิญครอบครัวมก.ผู้มีจิตศรัทธา ร่วมทำบุญครบรอบ ห้าสิบเจ็ด ปี สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ สมทบทุนตามโครงการ ครัวปั่นสุข ปิ่นโตอิ่มสุข วัดศรีดอนชัยป่าตึงงาม วัดแม่แก้ดน้อย ร่วมแบ่งปันอาหารของกินลำลำ เพื่อผู้สูงอายุติดเตียง ผู้พิการในพื้นที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ถวายเพลพระสงฆ์สามเณร อุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ล่วงลับ และเพื่อความเป็นสิริมงคล ภาคบ่าย สิบสามนาฬิกาแผ่ว สิบห้านาฬิกา การเสวนาออนไลน์ หัวข้อ สุขภาพกาย สุขภาพจิตดี มีชัย สู้ภัยโควิด สิบเก้า พบวิทยากรจากศูนย์นวัตกรรมสมุนไพร คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเจียงใหม่ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเจียงใหม่ ศูนย์อนามัยที่หนึ่งเจียงใหม่ โรงยาสวนปรุง ให้ฟังทางสถานีวิทยุมก.เจียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ ภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียง ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ร่วมทำบุญ ห้าสิบเจ็ด ปี สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ กับครัวปั่นสุข ปิ่นโตอิ่มสุข โดยโอนผ่านธนาคารกรุงไทย สาขาแม่โจ้ ชื่อบัญชี ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันติด วัดแม่แกดน้อย เลขที่บัญชี สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง แปด สอง สอง ห้า หก แจ้งสลิปการโอนเงินตัง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า แปด แปด สาม หนึ่ง สาม แปด สอง หก ต่างวัดออกอนุโมทนาบัตรลดหย่อนภาษีได้ ยิ่งฮื้อยิ่งได้ โดยพระครูวิสารจริยคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีดอนชัยป่าตึงงาม วัดแม่แกดน้อย สอบถามได้ที่สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปด สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อศาสตร์แห่งแผ่นดิน ถ่ายทอดองค์ความรู้เกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ชีวีนนทรีเปรียบไม้แทนตน กิ่งคือแขนงวิชา ศึกษามานะอด
สวัสดีเจ้า ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคู่ตัน ปิกมาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงสุขภาพหูตันโควิด สิบเก้า นะเจ้า กับทีมงานสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นสายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลก ข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ ฮับหน้าที่ดำเนินรายการ นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากท่านฟังกัน หูก่อนหูตันป้องกันได้ โดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า ที่ระบาดระลอกใหม่ในช่วงนี้เจ้า แสงเทียนเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะวันนี้เรามาขอความรู้กับทีมงานคณาจารย์จากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะวันนี้พบกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเภสัชกรเอกลักษณ์อินทรักษาท่านอาจารย์จากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะเชิญท่านผู้ฟังมาทำความรู้จักกับผักพื้นบ้านและอาหารเพื่อสุขภาพกันโดยเฉพาะท่านอาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วล่ะค่ะครอบครัวมก.เกษตรกรผู้สูงอายุภาคเหนือตอนบนนะคะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์เอกลักษณ์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์มาพบกันนะคะวันนี้กับผู้ฟังครอบครัวมก.เรานะวันนี้มา ให้ท่านผู้ฟังเกษตรกรผู้สูงอายุนะครับทางภาคเหนือเราได้เรียนรู้เรื่องของผักพื้นบ้านและอาหารเพื่อสุขภาพกันนะคะอาจารย์อาจจะต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่าผักพื้นบ้านคืออะไรแล้วก็อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือเรื่องของผักกับลาบวัฒนธรรมของคนกินลาบของบ้านเราด้วยอะค่ะเรียนเชิญค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับเอ่อจริงๆแล้วผักพื้นบ้านเนี่ยน่าจะทุกๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้อาจจะมาทราบความหมายหลักๆหรือว่าความหมายของผักพื้นบ้านไงแตกต่างจากผักที่เราซื้อกินตามตลาด ทางการค้าเยอะๆ มันเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็จะมาฟังว่าความหมายเป็นยังไงเนาะจริงๆผักพื้นบ้านเนี่ยนะครับก็จะเป็นผักที่มักจะพบได้ในแต่ละท้องถิ่น
ค่ะ
เนาะอาจจะเป็นทางภาคเหนือนะครับ ลักษณะของผักที่เรานำมารับประทาน ก็จะเป็นลักษณะเฉพาะนะครับหรือว่าทางภาคใต้ก็จะเป็นหลักอีกพืชอีกในกลุ่มหนึ่งนะครับโดยที่แต่ละท้องถิ่นเนี่ยก็จะมี ลักษณะหรือว่าการใช้ประโยชน์ของพืชที่แตกต่างกันนะครับโดยที่ปกติแต่ละท้องถิ่นเนี่ยเราก็จะเอาเหมือนกับผักเนี่ยมารับประทานตามวัฒนธรรมต่างๆของการกินเนาะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
วัฒนธรรมการบริโภคที่อาจจะเป็นอาหาร ในแต่ละภาคนะครับทางบ้านเรา อาจจะเป็นการนำผักมาแกล้มกับน้ำพริก นะครับหรือว่าทางอีสานอาจจะนำเป็นลักษณะของผักนำมาแกล้มกับส้มตำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีลักษณะ
ค่ะ
การนำเอามาบริโภค โดยจริงๆมันก็ชี้หลักว่าพืชที่เราเจอกันตามท้องถิ่นเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็เราสามารถที่จะหาอะไรได้บ้างนะครับ ประมาณนี้ครับก็ส่วนใหญ่ผักพื้นบ้านของเรามักจะเจอในแหล่งธรรมชาติถูกไหมครับแล้วก็พวกสวนไร่
ค่ะ
นาต่างๆที่เราทำสวนแล้วก็บางทีอาจจะมีการเก็บมาจากตรงบริเวณตรงนั้นนะครับหรือว่าเรามีการปลูกมาไว้ใกล้ๆบ้านกัน
ค่ะ
ก็มีเหมือนกันครับ
ค่ะ ผักพื้นบ้านก็แต่ละถิ่นก็ไม่เหมือนกันเนาะอาจารย์เนาะ <chuckles> บางทีก็เรียกไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ครับ
<chuckles> นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็เป็นผักพื้นบ้านที่ขึ้นตามฤดูกาลก็มีใช่ไหมคะอาจารย์คะแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีการปลูกจำหน่ายกันเยอะเหมือนกันเนาะอย่างผักพื้นบ้านบ้านเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่อีกอีกอย่างหนึ่งก็อยากจะเน้นว่าตัวผักพื้นบ้านของเราเนี่ยมักจะเป็นผักที่ปราศจากสารพิษ
อืมค่ะ
นะครับเราจะไม่ได้มีเหมือนกับใช้ยาฆ่าแมลงในการที่จะเอามา พ่นหรือว่ามา ควบคุมศัตรูพืชอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะอย่างที่เห็นชัดๆบ้านเราก็ผักริมรั้วนะคะอาจารย์คะที่เห็นกันเยอะๆเนาะ
ใช่ครับ
ผักตำลึงเนาะทางเหนือเขาเรียกผักแคบใช่ไหมคะ
ใช่
ผักตำลึงและอะไรอีก
ใช่ครับ
มะระขี้นกเนาะที่มันขึ้นตามริมรั้วที่สังเกตเห็นผู้สูงอายุเกษตรกรเราเมื่อจะเมื่อก่อนเนาะเราก็จะเอามาปรุงอาหารเป็นผักจิ้มกับน้ำพริกลวกกับน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็เอาทำเป็นอาหารทางเหนือเขาเรียกว่าอะไรนะเอาผักหลายๆชนิดมารวมกัน
ใช่
แกงแคใช่ไหมคะอาจารย์คะเออ
แกงแค
อ่าที่มีผักหลายๆชนิดที่เป็นผักท้องถิ่นเราด้วยนะคะตำลึงไม่แน่เลยมีอะไรอีกผักที่เป็นท้องถิ่นเราอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นจะมีผักเยอะมากเลยอาหารพื้นเมืองของทางภาคเหนือเราค่ะ
ใช่ครับ ก็ ครับ ใช่ ครับก็ช่วงเป็นช่วงที่สแลกำลังออกดอก
ใช่ค่ะ
นะครับครับก็จะ เป็น สิ่งที่เราได้มาจากธรรมชาติเนาะก็ปกติก็จะมีการนำเอามาก็จะออกแค่เฉพาะช่วงหน้าหนาว
ค่ะ อืม
ช่วงหน้าช่วงนี้นะครับแล้วก็เราก็จะมีเหมือนกับเมนู
ค่ะ
ประจำฤดูกาลนะครับเอามาบริโภค
อืมค่ะ และสะเดาก็เยอะนะคะอาจารย์ค่ะสะเดาทางเหนือเขาเรียกสะเลียมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าใช่ครับ
เกษตรกรนอกจากเอายอดอ่อนมันมาบริโภคแล้วนะ
ใช่ครับ
ทานกับน้ำปลาหวานหรือไม่ก็ใส่ในยำผักชนิดต่างๆเนี่ยค่ะมันจะมีรสขมสะเดานะคะอาจารย์แต่บางทีเกษตรกรก็เอาไปใช้ในเรื่องของการเกษตรด้วยเอาทุบๆแช่น้ำเอาไปพ่นในเรื่องป้องกันโรคแมลงต่างๆอย่างเงี้ยนะคะในแปลงเกษตรก็มีเหมือนกัน ที่สำคัญช่วงนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของอาหารวัฒนธรรมท้องถิ่นที่อาจารย์พูดถึงก็คือลาบ นะคะอาจารย์คะ
อ่าใช่ครับ
ผักกับลาบแล้วก็วัฒนธรรมของการกินลาบของคนภาคเหนือเราเนี่ยก็จะมีผักพื้นบ้านเข้ามามีส่วนเยอะเหมือนกันเนาะอาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะ
จริงๆผักพื้นบ้านกับลาบเนี่ยก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่ขาดกันไม่ได้เนาะก็คือจะมีส่วนของเอ่อลาบก็จะเป็นส่วนที่เป็นเนื้อสัตว์หรือว่าเป็นแหล่งโปรตีน
ค่ะ
นะครับส่วนผักกับลาบเนี่ยก็จะมีประโยชน์หรือว่ามีจุดประสงค์ในการรับประทานอาจจะได้รับส่วนที่เป็นวิตามินเกลือแร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่กินไปพร้อมๆกันซึ่งปกติตัวลาบเราจะรับประทาน เชิงของวัฒนธรรมทางทางภาคเหนือเนาะเราก็จะมีทั้งลาบดิบแล้วก็ลาบสุกถูกไหมครับแล้วก็อ่าลักษณะลาบของทางภาคเหนือเราจะแตกต่างจากทางภาคอีสาน
ค่ะ
นะครับของเราก็จะใส่พวกเครื่องเทศอะไรลงไปหลายๆอย่าง นะครับซึ่งอาจจะเป็นส่วนช่วยในการดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็ปรุงรสให้รับประทานอร่อยมากขึ้น นะครับประมาณนี้ซึ่งปกติลาบมักจะใช้ในการเลี้ยงต้อนรับแขกหรือว่างานบุญต่างๆนะครับหรือว่าบางบ้านในช่วงขึ้นปีใหม่นี้ก็อาจจะมีการ รับประทานลาบกันด้วยเนื่องจากบางครั้ง คำว่าลาบเนี่ยอาจจะไปพ้องเสียงกับโชคลาภอ่ากินแล้วอาจจะโชคดีอะไรประมาณ
<laughs> ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็
เป็นค่ะ
จะเกี่ยวข้องกับตรงนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับ ในเรื่องวัฒนธรรมของการกินลาบเนี่ยจริงๆอย่างที่ผมได้แจ้งไปเมื่อกี้ว่ามีทาง นะครับก็จะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมเนาะแต่ว่าก็อยากจะมีคำเตือนนิดนึงนะครับเกี่ยวกับการรับประทานลาบดิบนะครับก็อาจจะต้องมีการระมัดระวังแหล่งของ เนื้อสัตว์ที่เราได้ไปซื้อมานะครับว่าเป็นแหล่งที่ สะอาดปลอดภัยหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วการรับประทานลาบดิบเนี่ยก็อาจจะเสี่ยงด้วยการที่อาจจะมีเชื้อ แบคทีเรียนะครับที่จะไปทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการที่จะมีพวกพยาธินะครับอยู่ในนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องให้คุณผู้ฟังนะครับระมัดระวังการรับประทานลาบดิบไปด้วยนะครับนะครับ
ส่วนใหญ่คุณหมอก็จะรณรงค์นะคะ ท่านอาจารย์ดอกเตอร์เอกลักษณ์ค่ะ คือส่วนใหญ่คุณหมอก็จะบอกว่ากินลาบสุกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลาบหมูดิบหูดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ก็จะมีรณรงค์ตลอดเลย
ใช่
เขาเรียกว่ากินหมูดิบหูดับเนาะ ก็คือเป็นโรคอีกชนิดหนึ่งเนาะ ที่มันเชื้อมันมา ก็อาจจะปรุงไม่สุกนี่แหละนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะกินลาบก็คุณหมอบอกว่าเอาปรุงให้สุก ก็เป็นทางเหนือก็คือเอามาคั่ว <laughs> นะคะ ปรุงให้สุกก็จะเป็นอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะอาจารย์คะ ก็สามารถทานกับผักที่เป็นผักพื้นบ้านของเราได้
ใช่ครับ
เหมือนกัน แล้วก็มีความอร่อยรสชาติก็ใช้ได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็รณรงค์การ
ใช่ครับ
ทานลาบสุกนะคะ หรือว่าปรุงสุกกันดีกว่านะคะ แล้วผักที่เรามาทานกับลาบนี่นะคะอาจารย์คะ
ครับ
มันจะมีลาบหมูลาบที่เป็นเนื้อสัตว์อื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ลาบปลา
ใช่ครับ
ลาบเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เอ่อ ก็จะมี
ครับ
ผักที่เอามาทานด้วยนะคะ ก็คือเป็นผักแกล้มเนาะ
ครับ
มันก็จะมีหลายชนิดนะคะ กับที่มาทานกันเนี่ยค่ะอาจารย์คะ มีผัก
ใช่ครับ
หลายชนิดเหมือนกัน
ก็
เชิญค่ะอาจารย์คะ
ใช่ใช่ครับก็ปกติอ่าผักกับลาบที่เรารับประทานก็จะเป็นเหมือนกับเครื่องเคียงในการกินกับลาบถูกไหมครับก็
ค่ะ
ปกติส่วนใหญ่จะเป็นผักพื้นบ้านที่เราเห็นมีปลูกไว้ในครัวเรือนใกล้ๆบ้านรอบๆบ้านหรือว่าที่หา ได้ตามเรื่องสวนไร่นานะครับก็ส่วนใหญ่จะมีประโยชน์อย่างที่ผมแจ้งไปว่าเอออาจจะเป็นแหล่งของพวกเกลือแร่หรือว่าวิตามินนะครับแล้วก็ประโยชน์อื่นๆก็ยังจะมีอีกเนาะก็คือบางทีผักบางชนิดอาจจะช่วยแก้เลี่ยน นะครับหรือว่าช่วยทำให้กินลาบแล้วก็อร่อยขึ้น นะครับโดยที่ ถ้าสมมติว่าเราแบ่งตามกลุ่มรสชาติของผักพื้นบ้านหมายความว่าในแต่ละพืชผักที่เราเอามาเคียงกินเคียงกับพวกลาบเนี่ยก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นตัวอะไรล่ะยอดยอดมะกอกนะครับบางบ้านก็อาจจะเอาในช่วงที่มะกอกกำลังงอกเราเจอยอดมะกอกก็จะเอายอดมะกอกมากินแหนมด้วยนะครับยอดมะกอกก็จะมีรสเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของการเพิ่มรสชาติของการกินลาบมากขึ้นหรือตัวที่เป็น ดีปลากั้ง นะครับดีปลากั้งเนี่ยก็จะมีรสชาติอยู่สองแบบนะครับก็คือรับประทานเข้าไปแล้วตอนแรกๆจะมีลักษณะขมเล็กน้อยแล้วหลังจากนั้นก็จะหวาน ใช่ครับอร่อยครับอร่อย
<chuckles> ค่ะ
ก็ถ้าสมมุติเราแบ่งตามรสชาติเนี่ยมันก็จะแบ่งไปได้ประมาณ ประมาณห้ากลุ่ม
อ๋อค่ะ
นะครับก็จะมีกลุ่มแรกก็จะเป็นพวกกลุ่มผักที่ช่วยดับคาว
ค่ะ อืม
นะครับมักจะมีกลิ่นหอมต่างๆส่วนใหญ่ถ้าเรารับประทานเข้าไปเนี่ยเราจะได้กลิ่น
ค่ะ
มีน้ำมันหอมระเหยออกมานะครับก็จะช่วยในการดับดับคาว นะครับแล้วก็นอกจากนี้การที่มันมีน้ำมันหอมระเหยเนี่ยเขาก็ยังช่วยขับลมด้วยเนื่องจากบางครั้งการรับประทานเนื้อสัตว์ปริมาณเยอะๆก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการย่อยอาหารนะครับการรับประทานพวกผักพวกนี้นะครับเข้าไปก็จะช่วยในการขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ด้วย นะครับ ผักกลุ่มนี้ก็จะเป็นพวกผักชีบ้างนะครับผักชีฝรั่ง ผักชีลาวนะครับ พวกโหระพาโหระพา เนี่ยก็ รับประทานดับคาวได้ นะครับ
กลุ่มที่สองล่ะคะอาจารย์คะ
ครับกลุ่มที่ เป็นกลุ่มที่มีรสขมนะครับกลุ่มที่มีรสขมเนี่ยก็
อ๋อ ค่ะ
จะช่วยในการบำรุงน้ำดีครับซึ่งน้ำดีเนี่ยมันจะช่วยในการเกี่ยวกับระบบการย่อยอาหารอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
เช่นพวกดีปลาก้างนะครับผักแปม
ค่ะ
ครับเพียฟาน บางบางบ้านก็จะเอาฝักอ่อนของเพกาหรือมะลิไม้ นะครับ เอาไปเผาไฟก่อนแล้วก็ให้มันอ่อนๆแล้วก็เอามากินแหนมด้วยนะครับ
ค่ะ
หรือบัวบกหรือว่าสะเดาอะไรประมาณนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่มีรสขมนะครับช่วยบำรุงน้ำดี
อือฮึ เยอะมากก็จะเห็นเพกาเนี่ยเนาะ
ส่วนกลุ่ม ใช่
บ้านเราเรียกมะลิดไม้เขาจะเอาไปเผานิดนึงใช่ไหมคะอาจารย์คะให้มัน
ใช่ครับ มะลิไม้ ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เอามาทานกับลาบนะคะหมายถึงหนุ่มๆนะจะบอกว่าอร่อยมาก
ก็จะมีรส ครับ
เวลาไปร้านลาบก็จะมีผักเหล่านี้อยู่ละนะคะผักแปมนี่เห็นเยอะนะคะตีปลากั้งแล้วอาจารย์บอกว่ามีเพี้ยฟานใช่ไหมคะอาจารย์คะ
<laughs> เพียฟานครับเพียฟาน
อืมค่ะบัวบกผักหนอกแล้วก็สะเดาเสลียมเนี่ยนะคะบ้านเราก็เยอะเนาะ ค่ะนี่รสขม
ครับก็จะออกช่วงนี้นะครับช่วงดอกดอกก็จะเป็นช่วงนี้นะครับสะเดาสะเดาเสลียมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับกลุ่มที่สองพอมาที่กลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่มผักที่มีรสเปรี้ยว อย่างที่ผมบอกเนาะก็จะเป็นพวก ยอดมะกอก นะครับหรือว่าจะเป็นพวกมะแว้ง นะครับมะแว้งที่มีรสเปรี้ยวๆนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่
ค่ะ
รส เปรี้ยวขึ้นมาก็จะช่วยในการเสริมรสนะครับของ ลาบ นะครับให้อร่อยยิ่งขึ้น
อืมค่ะ
นะครับ
โดยเฉพาะลาบหมูนะคะ <laughs> ที่ปรุงสุกแล้วนะคะบ้านเราเราลาบคั่วหมูอะไรอย่างเงี้ยนะคะทางเหนือเนาะก็จะทานกับยอดมะกอกก็อร่อยค่ะ
ใช่แล้ว
ผู้หญิงก็ทานได้ผู้ชายก็ทานดีนะคะค่ะมีรสเปรี้ยวใช่ไหมคะอาจารย์คะยอดมะกอก
ครับ ต้องครับ ใช่ครับมีรสเปรี้ยวครับแล้วก็จะมีกลิ่นของอ่าน้ำมันหอมระเหยขึ้นมานิดนึง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็อร่อยครับ
ทาน <laughs> อยากทานแล้วล่ะค่ะหิวข้าวละ <laughs> ค่ะลาบคั่วหมูนะคะกับยอดมะกอกอือหือนะข้าวเหนียวอุ่นๆร้อนๆเนาะค่ะ
ครับ ครับ โอ้อร่อยเลย
เอออร่อยมากแต่ข้าวเหนียวทานเยอะระวังน้ำตาลนะคะ
ใช่
เออก็ทานได้นิดนึงเนาะทานพอหายอยากดีไหมคะอาจารย์ค่ะต่อไป
ครับถัดมาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มผักรสเผ็ดร้อนหรือว่ากลิ่นที่มีกลิ่นฉุน นะครับกลุ่มนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการที่เรา รับประทานเพื่อจะเสริมรสเผ็ดของลาบบางครั้งแต่ละคนถ้าสมมติเราปรุงรสลาบเนี่ยแต่ละคนก็อาจจะมีลักษณะที่ความชอบของแต่ละรสชาติอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะรู้สึกว่าอ่ะโอเคแม่บ้านทำปรุงลาบแล้วยังเผ็ดไม่พอใจแต่ว่าอ่ะลูกก็จะต้องกินได้ด้วยอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีผักที่
ค่ะ
ช่วยในการเพิ่ม ความเผ็ดร้อน นะครับเข้าไปด้วย นะครับเช่น ผักขาวตอง อาจจะยังไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับก็จะมี
ค่ะ
กลิ่นฉุนนิดนึงเนาะ
ค่ะ
บางทีก็จะมีกระเทียมนะครับต้น หอมหรือว่าบางบางบางท่านก็จะเอาพวก ผลดีปลีผลอ่อนดีปลีมารับประทานด้วย
อืมค่ะ
นะครับก็จะช่วยในการลดเผ็ดร้อนนอกจากนี้ก็อาจจะมีพริกพวกพริกขี้หนูอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ หรือว่าผักข้าวตองหรือว่าทางทางเหนือเรียกผักข้าวตองหรือว่าภาษากลางเรียกพลูคาวอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับพลูคาวครับ
พลูคาวนะคะ ทานได้นะคะเดี๋ยวนี้ก็มีการทำมาเป็นน้ำคั้นด้วยเนาะอาจารย์คะเป็นน้ำหมักอะไรก็มีนะคะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพนะคะแต่บางท่านนี้บอกว่ามันฉุนไปนิดนึงก็อาจจะใส่น้ำผึ้งไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นน้ำคั้น
ใช่
พลูคาวหรือผักคาวตองแต่มาทานกับลาบนี้อร่อยมากนะคะนี่เป็นรสเผ็ดร้อนกลิ่นฉุนนิดนึงเนาะ
ใช่ คาวอีกนิดนึง
ค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเสริม หนึ่งนะครับตัวพลูคาวเนี่ยจริงๆงานวิจัยเยอะมากเลยนะครับถึงประโยชน์ของพลูคาว
อืมค่ะ
นะครับก็ ที่ผ่านมาหมายถึงว่าเร็วๆนี้นะครับที่มีเรื่องเกี่ยวกับโรคไวรัสโควิด นะครับก็มีงานวิจัยเนาะของกรมการแพทย์แผนไทยแล้วก็การแพทย์ทางเลือกเนี่ย
ค่ะ
ได้แนะนำนะครับให้รับประทานตัวพลูคาวนะครับในการที่จะเสริม เพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายเพื่อที่จะต้านการติดเชื้อนะครับของไวรัสโควิดได้กันนะครับเนื่องจากตัวสารสกัดจากพลูคาวนะครับเขาก็จะมีฤทธิ์ในการยับยั้งไวรัสแล้วก็ต้านไข้หวัดใหญ่อยู่แล้ว
งั้นทานก็ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ <laughs> ค่ะนอกจากทานกับลาบอร่อยแล้วนะคะก็ยังมีสรรพคุณในการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายใช่ไหมคะอาจารย์คะยับยั้งไวรัสต่างๆโดยเฉพาะโควิด
ด้วย
สิบเก้า ที่ระบาดอยู่นะแล้วก็หวัดต่างๆเนาะ
ใช่
ค่ะ อันนี้กลุ่มที่สี่ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ <laughs> รสเผ็ดร้อน
อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่ม ผักที่มีรสจืดมัน นะครับสำหรับบางท่านก็ไม่ไม่ค่อยถนัด เผ็ดเท่าไหร่ก็จะมีพวกผักที่มีรสจืดมันสำหรับที่จะลดหรือว่าเบรกรสเผ็ดนะครับของลาบ จะเป็นพวกแตงกวา อะไรผักที่เราเคยเจอกันผักกาดขาวนะครับผักกวางตุ้งหรือว่าถั่วฝักยาวถั่วพูต่างๆนะครับก็เหล่านี้ก็จะมีรส จืดมันในการที่จะเบรกตัวของรสชาติเผ็ดร้อนที่อยู่ในลาบที่เราปรุงรสมานะครับซึ่งนอกจากที่เขาจะช่วยในการลดระดับความเผ็ดของรสชาติของลาบแล้วเนี่ยยังมีการเพิ่มกากใยอาหารนะครับสำหรับที่ ช่วยป้องกันอาการท้องผูกในบางท่านเนาะถ้าเรากินผักเยอะๆเนี่ยก็จะช่วยในการเสริมกากใยอาหารไปด้วย นะครับก็จะขับถ่ายได้คล่องขึ้นนะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ อ๋อก็มีห้ากลุ่มด้วยกันนะคะผักที่เรามาทานกับลาบเนี่ยนะคะเป็นลาบเป็นอาหารวัฒนธรรมล้านนาของเราด้วยนะคะบางพื้นถิ่นก็ไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าทางภาคเหนือนี้ก็จะเป็นผักเหล่านี้ใช่ไหมคะอาจารย์คะที่เรามาทานกันก็เป็นผักกับลาบและวัฒนธรรมของการกินลาบนั่นเองค่ะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เภสัชกรเอกลักษณ์อินทรักษาค่ะท่านอาจารย์จากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
ใช่ครับ
พอเวลาของรายการมก.เพื่อประชาชนช่วงสุขภาพหูตันโควิด สิบเก้า วันนี้ก็เสี่ยงแหบดีปากันได้ก็วันจันทร์ หกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นสายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสียงเทียนเนียมทรัพย์พร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ในเตื้อต่อไปทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ